สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปูอีกแล้วนะคะ วันนี้ปูมีปล่อยรถคันสวยคันหรูคันนี้นะคะ Honda Hrv e:hev นะคะ ปูขออนุญาตยืมรถของคุณแบงค์นะคะ แล้วก็คุณดาลี่นะคะ ลูกค้าของปูเองอ้าว วันนี้มีส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ รถสไลด์มารอรับแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวปูพาไปชมตัวรถกันก่อนนะคะ ปูจะไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่ารถมารอแล้วนะคะ ปูตกแต่งให้กับคุณลูกค้านะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม รอบคันเลยจ้ะ ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มที่ หกสิบ รอบคันนะคะ คันนี้นะคะ ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ปูจะเคลือบแก้วให้กับลูกค้านะคะ เคลือบแก้วมูลค่า สามหมื่นสี่พัน บาท เป็นแพ็กเกจให้กับคุณลูกค้า เคลือบ หก ครั้งเลยนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ โอเค ปิดท้ายกันก่อน เราไปดูด้านในกันนะจ๊ะ มีพ่นกันสนิมด้วยนะจ๊ะที่รักตัวนี้นะจ๊ะ มีใบแพ็กเกจให้กับคุณลูกค้า ดูสิสวยงามแล้วก็หรูหรามากมายเลยนี่จ้า โอเค มีกล้องด้วยนะคะ กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องโมดูโลนะคะ นี่ อ่า แล้วเราจะมาดูนี่ค่ะ ตัวนี้เลย อ่า นี่จะเป็นพ่นกันสนิมแพ็กเกจนะคะ รับประกัน เจ็ด ปี แล้วก็จะมีเคลือบแก้ว สาม เอ็ม ตัวนี้เลยนะคะ โอเค ที่ชาร์จแบตเนี่ยเขาเรียกที่ชาร์จแบตนะคะ ที่ชาร์จแบตแบบไร้สายอะเธออะ นี่เห็นไหมรถสไลด์ก็กำลังเตรียมตัวรอแล้วจ้ะ โอเค ปูก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ อ่า ตกแต่งให้อย่างสวยงาม พร้อมที่จะไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านกันแล้วนะคะ แต่ว่าปูก็จะตามไปด้วยนะ ตามไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะเออปูลืมบอกไปนะคะ คันนี้ซื้อสดนะจ๊ะ เย้เย้เย้โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักแชทหาปูได้เลย ยินดีให้คำแนะนำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ